สัมพันธ์มันไม่
ไม่พี่แล้วเวลาเราไปเมืองนอกเราเคยโดนพวกต่างประเทศโขกแบบนี้บ้างไหม
ไม่แต่ต่างประเทศเขาจะมีนี่
มีไหม โขกเราไหมพี่
ประเทศใหญ่ๆอ่ะจะไม่มีพวกเกาหลีพวกญี่ปุ่นเขาไม่โกเพราะว่าเขามีมอเตอร์มีเขาเรียกมิเตอร์
โขกเราไหม เราโดนไหม มิเตอร์
แต่ประเทศเล็กๆอ่ะ
ชอบโขก
ประเทศเล็กๆแถวๆบ้านเราเนี่ยมีโขกกันแบบว่าสนั่น
แต่มันก็มีนะพี่บางทีผมไปสมมติไปแบบฮ่องกงอะไรเงี้ยนั่งแท็กซี่แต่คนเยอะๆเขาก็ขอแพงนะ
โขกจนเมื่อยคอ
อันนั้นมันคนละโขกหรือเปล่า
โขกแบบนี้ไง
ฮะ
เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
คุณพจน์ ดูท่าไม่ได้โขกมานานแล้วนะเนี่ยดูซึมๆนะ ใช่ไหมล่ะ
เหงาเหงา
เหงาซึม
ทำงานเยอะไปหน่อย
คนขับรถลาออกเฮิร์ตอีกแล้ว พชร์อานนท์
ไม่ใช่ hurt เหมือนมันก็มาถามว่าแบบ hurt กูแบบทำงานเยอะมันเหนื่อยอายุก็เยอะแล้ว
พจน์อานนท์เนี่ยง่ายๆเลยถ้าวันไหนซึมมานะทะเลาะกับคนขับรถ ง่ายๆเลยถ้าวันไหนซึม ไม่อะไร
กูจะไปทะเลาะกับเขาเรื่องอะไรล่ะนิกกี้
ก็จริงอะทุกครั้งที่พี่ซึมอะพี่
ใส่ร้ายฉันอีกแล้ว
ไปทะเลาะกับน้ำอะน้ำคือคนขับรถเขาถ้าทุกครั้งที่เขาซึมอะทะเลาะกับน้ำแล้ว
ไม่ใช่กูเหนื่อยขับรถมาเองมันไกล ฉันไปนู่นตลาดภูมาไปตลาดภูเสร็จโอ้ยมันพาฉันไปหมายถึงฉันขับเองนะขับผิดไปวงเวียนใหญ่ ไปวนโอ้พาหุรัตไปไหนกว่าจะมาถึงโมโนนี่ แทบขาดใจ
ไม่คือพจน์อานนท์เนี่ยต้องเขาเป็นคนที่ปากร้ายแต่จิตใจเขาดี
ทัวร์มาลง ทัวร์มาลง